<chuckles> พ่อจ๋าพ่อทำอะไรอ่ะ
พ่อก็ทำกับข้าวไงอุ่นกับข้าว
โอ้ยมืดตื่นเนาะ อุ้ยอัตตาอะไรลูกพ่อส่องอัตตาหน่อยสิเดี๋ยวกระโดดกอดหนูอะดูท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย
จะรักอะไรกับพ่อกับแม่นักหนาเนี่ย
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับ เราสองคนตายายนะคะนี่ก็จะเป็นกองไฟนะคะที่ก่อไว้เป็นประจำในทุกๆวันนะคะให้กับอัตตาพ้นทุกข์นะคะ ตอนนี้เสียงกบเสียงเขียดแบบดังระงมมากเลยทุกคน
เขาสูบน้ำเข้านาแม่
ตอนนี้อย่างที่บอกคุณพ่อเขากำลังอุ่นกับข้าวนะคะ
ครับ
เราสองคนตายายทำงานกันทั้งวันท่านผู้ชม เรายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยค่ะ
พ่อปิดไฟนะพ่อชอบเตาเนี่ย แสงเขาอ่ะข้างในเนี่ยดูนะ เขาติดง่ายมากแล้วเขาร้อนไวอ่ะ
ใช่ไหม
ครับดูแสงพ่อชอบอ่ะ พ่อก็นั่งมอง
แล้วพ่อนั่งมองแล้วพ่อไม่กลัวงูเหรอตะขาบเมื่อวานก็เจอ
ลูกพ่ออยู่นี่นี่
อ๋ออ่ะเปิดไฟเถอะท่านผู้ชมไม่เห็น
ดูมัน
เดี๋ยวขอดูกับข้าวของเราหน่อยมีอะไร
นี่ ก็ไปเอาปลาหมึกยัดไส้มาเสริม แล้วก็หมู
เดี๋ยวส่องนี้
อาตา
นี่ค่ะอาหารเย็นเราสองคนตายายนะคะก็คือปลานึ่งนะคะตอนเที่ยงนะคะแล้วก็
อาตา
คุณพ่อนะคะไปเอาปลาหมึกยัดไส้ในตู้เย็นมานึ่งเพิ่มนะคะ
ครับ แล้วหมูแดดเดียวเหลือ 3-4 ชิ้นก็เอามาใส่ครับ
ใช่นี่นะคะอาหารเย็นสองตายายนะคะ
ครับ พอแล้วครับมีข้าวแล้ว กับข้าวอย่างเดียวอุ่นเดี๋ยว จะสุกแล้วไหม รอแป๊บ เตาสวย
เดี๋ยว เนี่ย
ไฟดี
คือคุณพ่อเขาชอบเตาอันเนี้ยท่านผู้ชมคือแบบว่ามันดีมากเลยอ่ะดูสิ
มันร้อนดีครับ
มันร้อนไวเหรอพ่อ
ครับร้อนไวมากและอีกอย่างไฟมันดีครับมันติดง่าย
แล้วก็กับข้าวสุกไวใช่ไหม
ครับ ไม่ต้องเสียบเข้าไปแม่
โอ้โหสุดยอด
เพราะไฟมันลามอยู่ข้างนอกแล้วมันจะดูดเข้าไปเอง
เหรอ
แม่ยัดเข้าไปไฟมันก็จะไปออกตรงนู้น
เฮ้ย จริงเหรอ
เยอะ
อุ้ยนี่มันออกตรงนี้ด้วยพ่อส่อง
โอ๊ยโอ๊ย
พ่อส่อง อุ้ยดูดิความไฟมันออกตรงปล่องตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนดูดิ
ตาลูกก็จะกวนพ่อกับแม่ไปถึงไหนนะฮะ
พ่อส่องอัตตา <laughs> อัตตานะคะเขารักพ่อรักแม่มากดู
ดูทำ
เกาะแข้งเกาะขา ดีที่วันนี้คุณแม่ใส่กางเกงขายาว
รูปแบบอ่ะ
ดูเขากอดอะไรนักหนาท่านผู้ชม
โอ้ยน้องพ่อ น้องพ่อโอ้ย เจ็บ
โอ้โห
เจ็บพ่อเจ็บ รู้แล้ว
เนี่ยบรรยากาศนะคะ
โอ้
บรรยากาศบ้านสวนนะคะพ่อส่องไฟบ้านเราหน่อยนี่ เดี๋ยวเราจะติดไฟอยู่นะคะเรายังไม่ได้เดินไฟนะคะอันนี้อยู่แบบมืดๆไปก่อน
ครับ นั่นใคร
โอ้ยขันห้าท่านผู้ชมดูขันห้าอยู่ในกองหญ้า
โอ้ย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 
อันนั้น ขันห้านะคะ
เขาเล่นครับ อันนี้ก็
ค่อยๆทำไปค่ะท่านผู้ชมเรากำลังสร้างอย่ามองข้ามชนะนะคะ
เจ็บพ่อเจ็บพ่อเจ็บ พ่อเจ็บพอแล้วลูก พ่อเจ็บ
ต้องค่อยๆแต่งเติมไปค่ะ
พ่อเจ็บ
พอสุกแล้วมั้งอ่ะ
สักแป๊บนึงอะแม่
โอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันนะคะ
เนี่ยรอให้หมูสุกก่อน
โอเค
ต้องสุกดีๆไม่งั้นหูมันจะดับ ดูแสงเตา พ่อชอบดูแสงเตาไง
สวยงามมาก
ใช่
ถ้าไม่มี FC ส่งเตามาให้นะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเตาที่ดีอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
สุดยอด ต่อไปเนี่ยเตาอันนี้ก็จะหิ้วไปเรื่อยๆเพราะเปิดไฟฉายเลยมัวแต่ชอบแล้วท่านผู้ชมเขาไม่เห็นน่ะปิดไฟแล้วตัวเองก็นั่งเฝ้าหม้อ นั่งเฝ้าเตาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วเมื่อวานก็เจอตะขาบตัวนึงเดี๋ยวก็งูแต่ตัวเองไม่เปิดไฟหัวคุณแม่ก็ไม่เข้าใจคุณพ่อเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมบางทีนะ ดู เมื่อวานก็บอกแม่แม่อย่าลงมาจากรถนะเดี๋ยวเจอตะขาบนะเนี่ยพ่อเจอตะขาบตัวใหญ่มากแล้วตัวเองก็ปิดไฟแล้วก็นั่งเฝ้าเตานะคะดู มืดตื้อๆนะคะ ต้องบังคับให้เปิดไฟฉายที่หัว เนี่ยค่ะก็เราก็ยังไม่ได้ติดไฟนะคะ เพิ่มความสว่างนะคะก็แบบอยู่มืดๆไปก่อน
อยู่มืดๆคนเดียว
เนี่ยรอบๆนะคะก็เสียงกบเสียงเขียด ฝั่งตรงข้ามบ้านสองตายายนะคะก็จะเป็น มันจะมีบ้านคนอยู่นะคะเนี่ยข้ามคลองไปเนี่ย ข้างๆทุ่งนาเนี่ยก็มีบ้านคนอยู่เป็นบ้าน 2-3 หลังอยู่ค่ะ หนาวหนาวค่ะตอนนี้บ้านสวน อากาศดีเงียบสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรมนะคะเหมาะกับการปลีกวิเวกเหมาะกับการอยู่ กับการเจริญสตินะคะความเงียบเนี่ยทำให้เราเห็นจิตเห็นใจ ตัวเองนะคะเห็นความคิดตัวเองนะคะ นั่นถึงบอกว่าครูบาอาจารย์นะคะพอท่านปฏิบัติธรรมนะคะท่านก็จะเข้าป่าเข้าถ้ำเข้า ธุดงค์อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเห็นถึงสภาวะข้างในเนาะ มันลึกซึ้งมากนะคะทุกคนการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะ สำเร็จทำกันได้ง่ายๆเนาะ
นั่นแหละกินกระดูกนะลูกนะ กินเข้าไป
ต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่าง ไปไหนอีกแล้วพ่อ
ตาน้ำจิ้ม
อ๋อโอเคโอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะ คุณพ่อไปเอาน้ำจิ้มในตู้เย็น
ล็อกประตูแล้ว
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะ
เราพ่อก่อน
เราจะนั่งกินข้าวกันในบ้าน ในรถบ้านตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะได้กินด้วยกันท่านผู้ชมจะได้กินกับเราสองคนตายายด้วย พอถ้วยเล็กมาหนูจะใส่น้ำจิ้ม หิวข้าวจังเลย วันนี้ทำงานเหนื่อยทั้งวันเลยสองตายาย หนาวก็หนาวไม่ได้อาบน้ำเลย อู้อะไรมาอีกแล้วพ่อ
น้ำซุปเขาอ่ะเมื่อเช้า
มา ขึ้นมาเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปรดน้ำผักอยู่นะเนี่ย
ไปรดน้ำผักอะไรอย่างแฮมพ่อมืดแล้ว
ไม่มันไม่ได้กินน้ำ
พ่อพรุ่งนี้เช้า
ไม่ทันหรอก
ท่านผู้ชมคุณพ่อเขาจะกินข้าวเสร็จเขามืดแล้วท่านผู้ชมเขาจะรดน้ำผักอีกแล้วอ่ะ
รดโซน่าเนี่ย มากินข้าว
เนี่ยถ้าสมมติยังไม่มีปั๊มน้ำนะท่านผู้ชมมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้ามีปั๊มน้ำนะ
โอ้
ก็แค่เปิดสวิตช์นะจบเลย
อดทนกันแม่เราต้องอดทน
จะไปรดน้ำผักอีกแล้วท่านผู้ชมอารมณ์เสียแล้วเนี่ยแม่
เราต้องอดทน นะครับ
งูไปเดินเหยียบงูเหยียบงู
เอาไปฉายแล้วลูกๆไปด้วย นะ กินข้าวครับกินข้าว อาหารอย่างเดิมครับแต่ อร่อยครับ
พ่อถือไปตรงนี้หน่อย
ครับ มาครับมากินข้าวของคุณพ่อครับ
หรือว่าเรานั่งแบบนี้ฮะ
นั่งแบบไหนก็ได้แม่ พอ
แม่แบบนี้เราจะนั่ง
แกงจะหกอ่ะแม่
หนูว่าไม่ต้องกินแล้วมั้ง
เอาแล้วอย่างนี้แหละ
มาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเห็นน้ำเห็นนี่ด้วยกา เพราะเอาไว้ใกล้ๆ เอาน้ำจิ้มไว้ตรงนี้เอาถาดมาเลย ชีวิตเราสองคนตายายนะท่านผู้ชม
มาแล้วลูกชายพ่อ
นี่น้ำจิ้มนะคะ มาจะมืดๆหน่อย
ลูก เป็นอะไร
มากินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ นี่จะเป็นน้ำจิ้มค่ะเพราะเอาออกหน่อยท่านผู้ชมจะได้เห็นเลย
อันนี้น้ำซุปครับ
ว่าทำอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ชัดไหม
ชัดครับ
เนี่ยแบบเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะ
ครับ
นี่เมื่อกี้มันไม่เห็น
ก็ครับแทบตามมานั่นน่ะนู่น
มาค่ะ
รู้จักทอดแท้ไหม
ทอดแท้ทอดแท้มีอะไรบ้างอ่ะ present หน่อยสิรีวิวหน่อยสิคุณพ่อ
นึ่งปลาเมื่อเช้าครับ คุณพ่อก็เลยเอาหมึกยัดไส้ ครับ หมูแดดเดียวที่เหลือครับ มาใส่นิดนึงครับ ก็เหมือนเพิ่มเติมครับ ให้เขาได้กินเยอะขึ้นครับ
ที่เรามีอาหารกินดีๆขนาดเนี้ย มาจากไหนพ่อลำพังเราจะมีอะไรไปซื้อไหมช่วงเนี้ยงบ
มาจาก
ช่วงเนี้ยเรา เศรษฐกิจครอบครัวเราไม่ค่อยดี
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรเรา ถ้าเราไม่มีอะไรเราถึงจะได้เนี่ยกินเนี่ย ฮะ
ถ้าไม่มี FC บอกครับ คุณพ่อก็ไม่ได้กินดีๆอย่างเงี้ยครับวันนี้ช่วงนี้
คือจะบอกว่าเราครอบครัวเราสองคนตายายช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตนะท่านผู้ชมเป็นช่วงที่แบบเราเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตแบบขั้นรุนแรงอ่ะเหมือนโดนสึนามิอะค่ะ
สักวันก็ต้องดีครับ คุณพ่อเชื่อ
เนี่ยถ้า FC ไม่ส่งมาให้ปลาหมึกเนี่ยไม่มีได้กินอ่ะหมูด้วย
ครับ แต่ต้องทยอยกินทีละน้อยๆน้อยๆ <laughs> จะได้กินนานๆเนี่ยครับอย่ากินทีเดียว
ต้องกราบขอบพระคุณนะเราจะไม่พูดไม่ได้นะคะกราบค่ะนะคะ
ครับ
คือมันถ้ามันไม่พูดแล้วมันจะอยู่ในใจท่านผู้ชม ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะพ่อเนาะ
ครับ
บอกรักกันขอบคุณกันเมตตากันรักกันให้อภัยกันตั้งแต่ตอนมีลมหายใจเนี่ย บางท่านอาจจะฟัง เห็นคุณแม่นะแบบเนี้ยอาจจะแบบหมั่นไส้นู่นนั่นนี่ใช่ไหม
มันไส้ทำไมครับ
แต่ถ้าคุณแม่ไม่พูดก็ไม่ได้ท่านผู้ชม
ทุกอย่างเป็นความจริงแม่ไม่เป็นไร
อร่อย เมื่อกี้เราชวนทุกคนกินข้าวใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้จะลงตอนเช้านะพ่อ
อ๋อ
คลิปนี้จะลงตอนเช้า
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็
พรุ่งนี้เรากินแกงนี่ไหมแม่
พริก พรุ่งนี้เราไม่ได้ไปไหนเราจะ
ครับ
ออก แปลงผัก ออกเหล็กทำแปลงผัก เพราะว่า
งานเยอะมากเลยครับพ่อ
คุณแม่บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่า เราต้องรีบเพราะว่าถ้าเราไม่รีบทำอ่ะท่านผู้ชมทุกอย่างมันจบโอเวอร์เลยนะ เพราะหนี้สินเราไม่มี
เราต้องขยันครับ
เราไม่มีรายได้ท่านผู้ชม
สู้จนกว่า
ชีวิตจะหาไม่
คุณพ่อจะไม่มีลมอ่ะ
คือจะบอกว่า เราของคนไทยไม่มีอาชีพนะท่านผู้ชม แต่เรามีภาระ อันหนึ่งบอกว่าเราต้องสู้ สู้มากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่า นะคะท่านผู้ชมที่เห็นเราสองคนตายายไม่หยุดไม่ยั้งทำไมขยันอ่ะ เพราะเรามีความฝัน เพราะเรามีภาระหน้าที่ถ้าให้เรามานั่งมัวงอมืองอเท้า ไม่ทำอะไรเลยได้แต่ฝัน หรือไม่ก็มัวแต่หนีปัญหาใช่ไหมพ่อ
ครับ
มันไม่มีทาง สู้เราอดทนมันอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะ ผ่านมันไปได้ใช่ไหม
ครับ
คุณแม่คิดแบบนี้นะ
สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายแต่บางทีการสู้มันก็ยังพอจะมีทางรอดอยู่นะครับ
อย่างน้อยเราก็ไม่ติดค้างตัวเองอะ ว่า วันนั้นทำไมฉันไม่ทำแบบนี้ ไม่ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือเราทำเต็มที่แล้วถ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็คือปล่อยมันค่ะ ขอให้สู้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
พริกสดนี่อร่อยจริง
คือ <laughs> ไข่ส่งอะไรมาให้เรากินตอนนี้คือได้บุญมากเลยนะ เหมือนช่วยชีวิตอะเนาะ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะท่านผู้ชมที่ไม่ได้เอ่ยนามนะ
และอีกหลายคนครับ
ใช่
ที่คุณพ่อยังไม่ได้เอ่ยครับ
ใช่ค่ะ
แต่อยู่ในใจของคุณพ่อเสมอนะครับ ไม่ได้หายไปไหนสักนิดเลย ทำไมอะครับลูก
พ่อกินปลาหมึกไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ฮะ
ยัง
กินไป3 ตัวแล้วมั้ง
กินเลยค่ะ พ่อกลัวมันร้อนข้างในอ่ะแม่
ไม่ร้อน
เหรอ ถ้าเกิดมันร้อนมันจะนี่อะไรอ่ะลูก อร่อยครับ
อาหารวันนี้ทำให้เรามีแรงนะวะนะ สุดยอดเลย
เวลาเรานึ่งครับ น้ำปลานึ่งที่เขาหยดไป
พริก
พวกสมุนไพรเขาลงไปรวมกันนะครับ <coughs> เขาจะหวานมากเลย
มีพริกอีกไหม
มี เอาไหม
ไหน
ที่ต้น
แม่ พริกที่เก็บในนึ่งอ่ะ
เหรอไม่มีแล้ว เป็นกำอ่ะพ่อใส่อ่ะ
คุณชมเอ้ย
ปลาก็อร่อย หวาน
ใช่
น้ำซุปก็หวาน ผักก็อร่อย
ใช่
ไม่รู้จะอร่อยไปถึงไหนครับ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อกินข้าวเนี่ยคนเดียวหมดเลยเนี่ย พูดถึงกินข้าวหมดทำไมต้องเอาดึงข้าวไว้ตลอดไม่ยอมให้พ่อกินข้าว ตอนนี้พ่อกำลังทำน้ำหนักนะ
ทำน้ำหนักอ่ะออกตาก่อน
ไม่ออกครับ ถึงแม้พ่อจะกินเยอะแต่เวลาพ่อไปทำงานเหงื่อก็ออกแม่เปียกทั้งตัวเลยนะ
คุณพ่อตัดหญ้า เรียกก็ไม่ได้ยิน ดัง
เวลาตัดหญ้าไม่ฟังอะไรแล้ว เวลาทำงาน เครื่องตัดหญ้ามันดัง เราก็ทำงานไป โฟกัสแต่หญ้า
มันจะไปรดน้ำผักอีกแล้วท่านผู้ชม
แล้วสิ เราต้องรักเขา
แล้วพ่อน้ำมาจากไหน
รถยังจอดข้างนอกอยู่เดโวน้อยอ่ะ ช้าเข้าไปก่อน
เอาไปบ้านเสียแล้วมาเจ๊หรอ
มันก็ยังพอขึ้นมาอยู่นี่อยู่ขึ้นอยู่
เยี่ยวแมวก็
เยี่ยวอาซา อดทนใช่ไหม ทำไมเดี๋ยวซ่อมตัวนั้นก่อน เดี๋ยวพ่อซ่อมตัวนั้นก่อน
แม่ไม่ไปถ่ายนะท่านผู้ชมตอนที่คุณพ่อรดน้ำผักตอนกลางคืนอ่ะ มันมืด มองไม่เห็นหรอก
อยู่ตรงนี้ก็เห็นพ่อ จ่ายไฟหัวอยู่เนี่ย
เขากินข้าว เสร็จเขาจะไปแล้วน่ะ ทำไมอ่ะพ่อหนูก็เห็นมันดีอยู่นะมันไม่ได้เหี่ยวนะ
แม่ไม่ใช่คนปลูกผักแม่จะไม่เข้าใจนะ
แล้วเมื่อวานพ่อรดยัง
ผักมันต้องได้กินน้ำทุกวัน
มันวันเว้นวันไม่ได้อะ
อากาศมันร้อนมากอะแม่
โอเค
ตอนบ่ายๆหนูไปดูหน่อยนะ
โอเคโอเคเงียบ
ฟักพ่อจะเฉาอย่างนี้เลย
หนูเห็นละ
เข้าใจไหม
มันก็เฉาค่ะพ่อกลางวันมันก็สดตอนเช้ามันก็สดชื่นตอนเที่ยงผักที่ไหนใบไม้ ต้นไม้พวกนี้มันก็ยังเหี่ยว ท่านผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ หลังไมค์นะ คุณแม่จะจัดการกับคุณพ่อเองมาให้เป็นรถละ
เขาจะตายแม่แม่อย่านี่กับพ่อเรื่องต้นไม้ ขอเถอะ พ่อรักต้นไม้พ่อเวลาพ่อทำพ่อ หัวใจพ่อมีเขาอ่ะ
มันเกินไปมันกลับมาได้นะ
ไม่เกิน เพราะเราไม่ได้รดน้ำเขาอย่างโอ้โห พื้นดินมันแห้งใช่ไหมเรารดแค่นี้ ตอนกลางวันมาแดดร้อนความระเหยออกไป
แล้วแต่ จะให้หนูให้เวลาพ่อครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมงก็พอ
จบแล้วอาบน้ำ
ครับ
พักแล้วก็เตรียมตัวสวดมนต์นอนเด้อนอนเช้าๆนะวันนี้นะ เข้าใจไหม
ครับรู้แล้ว
เครียดนะท่านผู้ชมเนี่ยซีเรียสซีเรียสซีเรียส
เดี๋ยวกินตอนเช้าอีกรอบ
โอเค
อ๋อ กินข้าวก่อน เอาข้าวมา
อยู่ข้าวท่านผู้ชมมันก็เลยกินไว
เหลือเยอะ
เหลือปลา เหลือหมูนิดหน่อย แล้วก็เหลือปลาหมึก แล้วก็พรุ่งนี้อุ่นกินอีกรอบหนึ่ง
ได้กินอยู่
โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ทุกคนแบบว่าใช้ชีวิตของตัวเองเลยตามเหตุตามปัจจัยนะคนเราชีวิตคนเราต้นทุนไม่เหมือนกันวิบากกรรมมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็ จงเป็นผู้ยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังใจให้เราสองคนตายายหรือว่าทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ เผื่อแผ่กันออกไปท่านผู้ชม คืนสู่โลกคืนสู่ธรรมนะคะ ด้วยสติ นะคะ ด้วยความไม่ประมาทนะคะ เราสองคนตายายก็ จะใช้ชีวิตให้มีสติเช่นกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ
บ๊ายบายครับ
รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย จะเอาอีกไหมข้าว พอแล้ว
มันไม่ถามทำไมอะ
หนัง
ยังไม่ทันหันไปพูดกับแม่เลยก็บอกว่าพอแล้ว
พอแล้ว ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้กินข้าวแบบเป็นกิโลกิโลเลยอ่ะ อันนี้ไว้พรุ่งนี้ไหม
ครับแม่จำได้ไหมตอนที่พ่อป่วยพ่อกินอะไรไม่ได้เลย
อืม
สามคำนี้ถือว่ามากสุดแล้วนะ
แล้วพ่อจำได้ไหมที่ไขมันพ่อ300อ่ะ มันเราวันหลังเราต้องกินข้าวหุง
เออ จริงจริงจริง
เราต้องกินข้าวหุงแล้วนะ
วันนี้กินข้าวเหนียวไม่ต้องกินเยอะ
เออ เดี๋ยวไปวันนั้นน่ะ อะไรทุกอย่างคุณพ่อ300 300หมดเลยอ่ะพ่อ เกือบ300อ่ะจำมาได้
ความดันไม่ถึง100นิด
ตัวเข้าข้างตัวเองเนาะ พอแล้วหนูไม่บ่นแล้วไอ้คนบ่นอ่ะมันจะเป็นอะไรก่อน
ๆจากนี้ เดี๋ยวปิดฝา
เนื้ออันนี้เอาไปไว้ในเตาแก๊สอันนี้หนูเอาไปแช่เดี๋ยวหนูล้างเอง
กินต่อ
โอ้
พรุ่งนี้
ย
อุ้ย ยังอร่อยไม่หยุด
ยกขันห้าก็นั่งมองอ่ะ
อุ้ย รอพ่อเหรอครับ
ขันห้า โอ้ย อิ่มแล้วค่ะท่านผู้ชมเอ้ย
พ่อรู้ลูกคิดอะไรอยู่ พอพ่อรู้ลูกคิดอะไรอยู่อ่ะ
มะหมา
ให้ชิ้นหนึ่ง
ทำไมเรากินข้าวเหมือนเรากินข้าวเหมือนเรากระซวกเอาทำไมกินข้าวแบบผู้ดีไม่ได้เหรอพ่อค่อยๆเคี้ยวอย่างเงี้ยทำไมอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงมันหิวเหรอพ่อ ฮะ ไม่เข้าใจเลยท่านผู้ชมทำไมเราสองคนตายายต้องกินข้าวแบบ
ครับ
เหมือนพายุไม่ดีนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะ เดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วท่านผู้ชม
ไม่ได้หรอกครับ
ช่วงนี้มันหิวอะท่านผู้ชมมันหิวอะมันทำงานหนักมันหิวอะค่ะบางทีมัน ก็ลืมตัวค่ะทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ตั้งหลักใหม่ พ่อไม่กวาดให้หนูหน่อย
กินเลยพ่อให้ลูกมา มันหวานอ่ะ อร่อยมาก
เอาพ่อกวาดแล้วนี่เอาไปหน่อย
กินข้าวมื้อนี้นี่
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องนี้เนี่ยพ่อ
วันนี้ทั้งวันเลยกินข้าวอร่อยจริงๆ
อันนี้ลงไป ใช่วันนี้กับข้าวอร่อยมากถูกปากแล้วเนาะ
มีความสุขอะเวลากินข้าวอร่อยๆเนี่ยแม่ ถึงว่า
มะนาว พอให้เวลาครึ่งชั่วโมงเด้อ
ครับ พอแล้วครึ่งชั่วโมงก็เหลือแหล่แล้ว
โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้คุณพ่อนะคะเขาก็ได้ลงไป ข้างล่างก็ไปรดน้ำผักแล้วค่ะนะคะ
เขากำลังโต
ก็ให้เวลาเขาครึ่งชั่วโมงค่ะท่านผู้ชมถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะจัดการเองนะคะ โอเคบ๊ายบาย เจอกันค่ะ